โอ้ นี่ครับผม เป็นเกลือสินเธาว์ครับผม อยู่ใต้ดิน คุณลุง อากาศข้างในเป็นไงครับผม มันน่าจะเป็นสปาอย่างดีเนาะ สำพ่อลุงหุ่นดีอะ ใช่ไหม มันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ได้สปาเกลือได้ขับตลอดไหม ใช่ไหม โอ้โห ครับ อยู่ตลอดเลยใช่ไหมลุง อันนี้ก็เป็นอีกหลายๆ ในที่ในประเทศไทยเนาะ ที่เพิ่นบ่สามารถที่จะปลูกพืชหรือว่าปลูกเกษตรได้นะครับ พี่น้อง เพราะว่าข้างล่างนะครับ น้ำใต้ดินเนี่ยมันเค็มครับ เนี่ยเข้มเกลือเลย เหมือนอยู่แถวบ้านดุงอุดรนี่คือไหมครับเนี่ย นี่ฮะ เบิ่งขนาดน้ำมันนี่ แห้งเกอะเลยครับนี่ อย่าว่าเอาลิ้นเลียนะครับ เข้มแล้วนี่ อันนี้ก็เป็นไม้ครับผม เป็นยางพารานะครับ ต้นยางพาราที่ราคามันบ่ได้ราคานะครับ ยางพาราก็ 3 โล 100 ครับ 3 โล 100 4 โล 100 เพิ่นก็ตัดครับ แล้วก็เอามาขายนะครับ อันนี้รู้สึกว่ากิโลละ 800 เห็นว่านะครับ เอามาเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เชื้อเพลิง ผมก็มากับทีมงานช่างภาพนะครับผม โอ้โห อยู่นี่บ่ต้องห่วงเลย
มาครับ มา
ขนลุกเลย
มา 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 มา
ขนลุกมาไม่อย่างไรครับ ฮ้อนครับ ครับ นี่ครับ
มา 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 มา
ครับ อ่ะ อีกซีกหนึ่งนะครับผม โอ้โห สวย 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 เล่าให้ฟังสั้นๆ นะครับ ขั้นตอนการเฮ็ดเกลือสินเธาว์นี่ครับผม
อ๋อ ขั้นต้นเราก็หม้อเราเรียบร้อยเนาะ แล้วก็สูบน้ำจากใต้ดินขึ้นมา
น้ำใต้ดินนี่
น้ำใต้ดินเจาะลึกไปประมาณ 80 เมตร
80 เมตร
80 เมตร
ข้างล่างนี่เข้มบ่ลุง
ก็เป็นภูเขาเกลือ ภูเขาเกลือตัวนี้มันมาจากโคราช โคราช อุดร มาผ่านกุลคามเข้าไปบึงกาฬ แล้วก็ลอดน้ำโขงขึ้นไปประเทศลาว
อ๋อ เป็นบ่อเกลือเลยข้างล่างใต้ดิน
ครับ เกลือหนึ่งหม้อจะใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมง จะได้เกลือ เกลือจะตักประมาณ 3 ชั่วโมงจะตักเรื่อยๆ ครับ ตักขึ้น
ครับ
ที่ห้าง ตักขึ้นห้างแล้วก็ลง เกลือเราไม่ได้ผสมทุกอย่าง ส่วนมากจะใช้แป้งข้าวเจ้า เพื่อให้เกลือมันจับผลึก จับเป็นผลึกแล้วก็ตกผลึกมาก็เป็นเม็ดเกลือครับ เกลือ
อันหม้อนี่ยาวปานใดนี่ครับ เบิ่งโดยสายตา
หม้อนี้ปกติจะยาว 14 เมตร กว้าง 2 เมตร 40 กว้าง 2 เมตร สูง 50 เซน
มีจักโรงนี่อยู่นี่ครับ
ประมาณ
หลายเลย
180 โรง
<laughs> บัดนี้10 ชั่วโมงก็คือให้คนงานตักขึ้นมาเนาะ
ก็รับจ้างเป็นกิโลครับคนทำนี่จะกินได้กิโลละ35
โอ้โห
สตางค์
โอ้บ่ต้องห่วงนะครับแค่เห็นข้างหลังเอา
<laughs> คือกิโลหนึ่ง35 35 ตังค์เนี่ยเขาจะได้ตันหนึ่งก็350
เฮาเฮ็ดการเกษตรอื่นได้บ่เอาน้ำขึ้นมานี่
ไม่ได้ครับถ้าน้ำเกลือจะไปทำตัวอื่นไม่ได้ครับ
น้ำ บ่ได้เลย เรียบร้อยเลยบ่
เรียบร้อยครับ
ข้าวอิหยังก็บ่ได้เลยบ่ปลูกหยังบ่ได้
ว่าได้ครับ แล้วส่วนมากเขาไปเอาไปต้นมะพร้าว
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เอาไปใส่โคนมะพร้าวไปฆ่าหญ้า
อืม
เพราะเกลือพวกนี้จะไปทำนมเพื่อเหตุนี้
ครับ
มันจะอยู่คนละโซนชาวนาก็อยู่ใกล้ๆกันแต่ไม่มีผลกระทบเพราะว่ามันง่าย
ครับ เอาลุงชาติย่างเข้าไปให้ผมมื้อแหน่เอามือกอบขึ้นข้างนึงก็ได้ครับเอาผมอยากเห็นความขาวอ่ะวางไว้วางเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่าย พี่น้องเบิ่งครับผมความละเอียดเนาะอันนี้คือแบบสดๆเลยเนาะคนหรือว่าแบบยังบ่ทันได้ปรุงแต่งหยังเลยเนาะนี่ครับเบิ่งครับ
ครับพี่ สดๆครับสดๆเลยบ่ใส่หยังเลยครับ เกลือขาวขาวโดยธรรมชาติครับ
เพิ่นเอาว่าเกล็ดเกลือบ่นี่
ครับเขาเรียกว่าเกล็ดเกลือ
โอ้เป็นแต่ไอ้โอบไอ้ปลานิ่นปลาทับทิมซีพี่แซ่บเนาะ
<laughs> แค่เขาก็ไปครับส่วนจุดกระสอบ
อันในนี่จักตันนี่เอานี่ ประเมินด้วยสายตานี่เอาลุงชาติอยู่ตลอด
ประมาณตัน 2ครับ
ตัน2แน่นอนเลย
ครับตัน 1,200 กิโล
โอ้โห 1,200 กิโลนะครับวันนี้เพิ่นก็บรรจุใส่กระสอบไปสิเนาะ
ใช้กระสอบ
วันนี้ผู้ใดไปรับมารับไปใส่ครับวันนี้
ลงกรุงเทพครับ ลงกรุงเทพแล้วก็เขมร
ลงกรุงเทพเลยบ่
ถ้าอีกขาหนึ่งสาขาหนึ่งก็ไปอุบล
เขาสั่งกิโลเลยบ่
ตั้งครับกระสอบหนึ่ง
ตันเท่าไหร่ครับผมถ้าเขาส่งไปคร่าวๆประมาณก็ได้ครับบ่
ถ้าถึงนู่นก็ประมาณ 3,000 หรือ 2,800
ตันละ 2,800 ถึง 3,000 บาทแล้วแต่ระยะทางขนส่งน้ำเนาะ
ครับ ครับ200 ต้องมา 300
เอาถ้าสมมติว่าพี่น้องเอาไปกินเลยได้บ่นี่
ได้ครับก็กินเลยครับเพราะเกลือต้มสุกครับ สุกครับเพราะต้ม
บริสุทธิ์เลยแม่นบ่
ครับเพราะความร้อนก็มัน100 กว่าองศาแล้วมันก็ขึ้น
ถ้ายี่ห้ออื่นอยากเอาไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เพิ่น
แล้วแต่ผลิตตายี่ห้อนี่แล้วแต่ใครจะโลโก้ คือผสมเกลือผสมไอโอดีนตาด้านตาอะไรก็แล้วก็แต่ยี่ห้อแล้วตั้งเอาครับ
ไปเติม อ๋อถ้าเฮาอยากขาวเดี๋ยวอย่างผมเนี่ยดำ
อยากขาว
เฮาเอามาพอกได้บ่
โอ้ว่าอะไรครับ เปื่อย
เปื่อยเลยบ่
<laughs> เปื่อย
บ่ดีผมว่าดีได้สปาเกลือเนาะ
เพราะว่าเกลือนี่ มันไม่แห้งง่ายครับติดที่รองเท้าคุณนี่
โอ้เหรอครับ
ถ้าติดรองเท้าคุณทั้งวันคุณไม่ล้างนี่มันจะเหนียวทั้งวัน
บ่
<laughs> ลองมาเสีย
เหมือนเหนียวตัวมันบ่ครับเนาะ
ครับคล้ายๆเหนียวตัว
โอเคครับขอบคุณลุงชาติหลายๆครับมื้อนี้ครับผมขอบคุณครับผม
ครับผมครับ
โอ้ได้ข้อมูลจากคนเฮ็ดจริงเลยครับขอบคุณหลายๆครับผมนี่แหละครับผมเป็นเกลือของภาคอีสานบ้านเฮาเนาะก็บ่มีบ่กี่แห่งเหมือนลุงชาติบอกกันแหละมันเป็นแอ่งข้างล่างเนาะขุดเลิกไหลไปเลยนะ
80 เมตรครับ
80 เมตรข้างล่างนะครับจังสิได้ น้ำที่เข้มๆขึ้นมาแล้วเพิ่นก็มาต้ม ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนก็คงสิตากเนาะอันนี้บ่ทันกินแล้วนะ
ไม่ทันกิน
ต้มเลยนะครับเรียบร้อยเลย
ฝนตก เกลือจะแพ้น้ำฝน
ขอบคุณครับผมคุณลุงชาติสวัสดีครับผม
ครับ เกลือจะแพ้น้ำฝน
นี่ครับผมให้เห็นว่าสินเธาว์บ้านเฮาเป็นอะไรครับผมสวัสดีครับ
ละลายเร็วครับ ละลายเร็ว